สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะพา ทุกคนไปหาหน่อไม้กันนะ เพราะว่ามันก็ มันเข้าฤดูฝนแล้ว เราเราจะไปดูว่ามันมีหน่อไม้ หรือว่าเราจะได้ไป เดินเล่นกัน ไปค่ะทุกคน ไป ทีนี้เราก็ ลองเข้าไปดูว่ามันจะมีหรือเปล่า เอา เข้าไปดูกันเลย เข้ามาแล้ว ปลุกไปหาแม่ดิ เอาถุงไปให้ ปุกถือหน่อย อาจจะมีคนเข้ามากำลังเดินไป
นี่ ไหนหนอเลยอ่ะ มันจะได้ไหมเนี่ย
ใช่แรง
นี่
แต่งตัวยังกับไปเดินตลาด แล้วก็บอกให้ลูกใส่เสื้อแขนยาว
เราก็ใส่กันแล้วเนาะ
อ่ะ มันมันเกาะมาทั้งถุงมึงเลยอะกับ ทำไมไม่ใส่คู่นั้นมา เออคู่นี้ น้ำแหลมนะรองเท้ามึงอะไม่น่าไหวกับรองเท้ามึงนุ่มเลย สวัสดีจ้า มีอีกหน่อบอ
พูดด้วย ได้แล้วครับหน่อไม้
หน่อหนึ่ง
สามหน่อแล้ว
Wow.
หนูทำไงอีก
โอ้ย เสียดายดิ
ก็เข้าไปเอา กำลังเกิดเลย
น่ะข้างในอีกนะ มีอีกไหม
เออ ไปดูอันอื่น
มาด้วยไหมอ่ะ
ออกมาปลุกถืออยู่
ถือให้น้องดิ ถือแค่อันนี้กับพอแรงก็ได้ดิ
ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีนะ อ่ะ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  เออ ไม่ใช่จะมีแค่นี้บอก
ดูด้วยเด้อสายหาดูด้วยเด้อ
ทุกคนว่ามีไหมที่แม่ชี้มาเนี่ย มันไม่มี ใช่ไหมอ้วน มันไม่มีนะอ้วนนะ พาพามาออกกำลังกาย โอ้ยเกือบโดนแทง เหมือนตรงนี้เคยเดินมาแล้ว หรือเปล่า ไปต่อเลยทุกคน สดชื่น แต่ร้อน โอ้โหแม่ โคตรจะไปธรรมชาติเลย ลัดเลาะ ว้าว สวยนะ โอ้ย โอ้จะ
มาแบบเดินผ่าน
ป่าเน้นๆ ยุงยุงยุง ว้าว อือหือ อือหือ นี่ขนาดพื้นรองเท้าแข็ง แล้วไอ้นุ่มมันจะไปเหลืออะไรเนี่ย ไม่เป็นไร ค่อยไปเอาที่บ้านนะ โดนอีกแล้ว ปลุกดูของตัวเองบ้างยัง เอ้ยยุง ไม่มีอะไรเลยจ้า เราได้แค่สี่หน่อ ใช่ไหมกระปุก เราได้แค่สี่หน่อนี่ สวย แคปไว้
ตาน่ะมองไม่เห็นอะไรหรอก แหม นี่หน่อย ดูทางนั้นไม่ดี
โอ้ยกลัวเสียวเดี๋ยวตา
ได้ไหมล่ะนี่ผม
ผมยุ โอ้ ทางนี้มีมดด้วย เหยียบรังมดจ้า เราเดินหาดูแล้วนะทุกคน สรุปว่าแม่ง ไม่มี มันมีแค่หน่อเล็กๆตอนนี้เรากำลังนั่งพักอยู่ บอกเลยนะ แม่ชวนมานะเนี่ย ยังไม่ได้กินข้าวกันเลย ดูเขาชวนเรามา หิวก็หิว ปวดท้องด้วยเนี่ย เขาข้อห้างเขาเขามีข้ออ้าง ว่าถ้า ถ้าเรามา เขาจะให้เราไป เขาจะพาเราไปห้าง เออ ไปเดินแอร์เย็นๆ ทีนี้เราก็หลงกล ข้าวยังไม่กิน เราก็เลยเดินมาเลย โอ้ทำบาปมาก หาต่อ เออ ไปทุกคน เจอเจอเจอ เราได้กี่หน่อแล้วเปิดถุงดูหน่อย ได้ได้เยอะอยู่ พอพออยู่ หาเสร็จแล้วทุกคนทีนี้ก็รอแค่แม่ เขาบอกให้เรารออยู่ตรงนี้ โอ๊ย รอแค่แม่อย่างเดียวแล้วตอนนี้
เก็บหน่อย
ได้แล้วหน่อหนึ่ง อืม
ถ้าเราหากินไม่ได้ ถ้าเรามองมัน
แตกหน่อปลูก
โอ้สองหน่อเรื่อยเนี่ย
แตกหน่อปลูก จุ๋มมาเอาไปหมดแล้วมั้ง
สมัยก่อนเนี่ย แถวเนี้ย มีเขาเคยปลูก ปลูกมัน
เยอะอยู่
เอานั่นมา เอานั่นมา
มีด
เอาเหรอ เทลงเหรอเนี่ย
อืม
นี่แหละผลงาน พูดบอกเลย
งานนี้ สวยงาม เราจะปิดคลิป
ปิดเลย
ปิดคลิปด้วยภาพนี้นะคะ วันนี้เราเดินมา เกือบครึ่งวัน เอาละทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตาม